สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2564 ของคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนะคะหรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎถ้าดูดวงเรื่องความรักนะคะ เน้นความรักเป็นพิเศษส่วนตัวแม่มดน้อยแล้ว แม่มดน้อยจะให้ความสำคัญนะคะ กับตำแหน่งลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์เป็นหลัก โดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นี่แหละ เนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์นะคะ เปรียบเสมือนตัวแทนของความรักและก็ความสัมพันธ์ แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก แต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย 4 คทา 9 เหรียญ The Empress 2 ถ้วย 8 เหรียญ Knight of Cups 2 ดาบ 2 คทา Stay optimistic about your love life. True love. New love. Unconditional love. A kiss to remember. Cupid. สำหรับความรักของชาวราศีกรกฎเดือนนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าใครมีปัญหากับคนรักนะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดนะคะ มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ของเราด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ ที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้มีไพ่2ดาบขึ้นมานะคะ บางคนมีคู่ครองที่มีทัศนคตินะคะ แล้วก็ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ ชอบอะไรกันคนละอย่าง เวลาอยู่ใกล้กันนะคะ ก็มักจะถกเถียงกันทะเลาะกันนะคะ ด้วยเรื่องจุกจิกใจไม่เป็นเรื่องอยู่ตลอดเวลาแต่2ดาบเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคที่หนักหนาอะไรมากมายนะคะ ถ้าต่างฝ่ายต่างยอมรับความแตกต่างนะคะ ของกันและกันได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็ความเข้าอกเข้าใจ ความรักจะราบรื่นแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะคะไพ่สี่คทามีความหมายถึงคำว่าครอบครัวนะคะ มีความหมายถึงคำว่าบ้าน ส่วนไพ่2ถ้วยนะคะ มีความหมายถึงความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็การคืนดีกันนะคะถ้าใครมีปัญหากับคนรักมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะเดือนนี้ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะถ้าใครกำลังรอคอยในเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์นะคะมีไพ่ The Empress ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่2ถ้วยเดือนนี้นะคะเพื่อนๆมีโอกาสได้รับข่าวดีที่รอคอยส่วนบางคนนะคะไม่ตัวเราก็คู่ครองของเรานี่แหละอาจจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องเงินเงินทองทองบางคนมีข่าวดีในเรื่องของการได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะคะส่วนไพ่ Knight of Cups เนี่ยบางคนได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะที่คอยหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้กับเรานะคะดูแล้วนะคะพลังงานความรักในช่วงเดือนนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนกำลังคบหาดูใจนะคะอยู่กับชาวราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะพบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์หรือว่ากำลังคบหาดูใจนะคะอยู่กับชาวราศีพฤษภเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะความรักในช่วงเดือนนี้จะมีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าใครในช่วงที่ผ่านมานะคะไปเจออุปสรรคในเรื่องของความรักเข้าหรือมีความรู้สึกว่านะคะความสัมพันธ์ของเรามันไม่ค่อยจะราบรื่นเลยนะคะเดือนนี้ความรักนะคะจะลงตัวมากขึ้นบางคนนะคะในช่วงที่ผ่านมาไปเจอในเรื่องของนะคะการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันทำให้เกิดปัญหากับคนรักทะเลาะกันนะคะบางคนพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักนะคะส่วนบางคนน่ะมีปัญหากับคนรักด้วยเรื่องของการเข้าใจผิดเดือนนี้นะคะจักรวาลจะเปิดโอกาสให้กับคนทั้งสองคนนะคะที่มีกันปัญหากันมาในอดีตให้มีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันไพ่สองถ้วยนะคะมีความหมายถึงการปรับความเข้าใจแล้วก็การคืนดีเหมือนกับในช่วงจังหวะที่คนทั้งสองคนนะคะได้ห่างๆกันไปต่างฝ่ายก็ต่างได้กลับไปคิดทบทวนนะคะถึงทุกสิ่งทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามานะคะต่างฝ่ายก็ต่างคิดถึงกันมากๆนะคะเดือนนี้การกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนมีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนบางคนนะคะเวลาอยู่ใกล้กันนะเหมือนกับพ่อแง่แม่งอนเลยนะคะมักจะมีในเรื่องของการโต้เถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่มีทัศนคติความคิดเห็นไลฟ์สไตล์นะคะที่แตกต่างกันหรือว่าชอบอะไรกันคนละอย่างแต่บทเวลาที่คนทั้งสองคนน่ะจะต้องห่างกันไปแล้วนะคะกลับคิดถึงกันแล้วก็โหยหากันมากๆนะคะดังนั้นความรักในช่วงเดือนนี้นะเหมือนกับต่างฝ่ายนะต่างก็ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในเรื่องของความรักในอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะการกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วก็พูดคุยกันใหม่ทำให้คนทั้งสองคนจะมีความเข้าอกเข้าใจนะคะแล้วก็เห็นอกเห็นใจ กันมากขึ้นนะคะแต่ถ้าใครที่ตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าคลุมเครือมานานจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าสถานะของความสัมพันธ์ของเราน่ะมันครึ่งครึ่งกลางๆเหมือนกับคนรักนะคะเขาไม่สามารถให้ความมั่นใจกับเราได้เลยนะคะเหมือนกับสถานะของความสัมพันธ์ของเราน่ะมันเหมือนหยุดอยู่กับที่จนเราเหนื่อยเราถอดใจแล้วแหละ Stay optimistic about your love life นะคะขึ้นมาเบรกเอาไว้เขาบอกว่าใจเย็นๆถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะแต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจ เพราะเดือนนี้นะคะจากสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นคนรักนะคะที่ไม่เคยสนใจแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกเรานะคะเดือนนี้เหมือนกับเขาเองนะคะจะคิดอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเขาจะกลับมาให้ความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ใส่ใจสนใจความรู้สึกของเรามากขึ้นนะคะพลังงานความรักในช่วงเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะความอบอุ่นส่วนไพ่สี่คทาขึ้นมานะคะกับไพ่8เหรียญนะบางคนมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งนะคะอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการมั่นหมายแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันไปเลยสำหรับคนโสดนะคะความรักเดือนนี้โดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะใครที่รอมานานแล้วนะคะไม่มาสักทีเดือนนี้มีลุ้นคิวปิดนะคะเป็นไพ่กามเทพเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาตามดวงชะตานะคะหมายถึงเรามีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจเรามีโอกาสพบรัก New Love นะคะคือความรักครั้งใหม่ส่วนไพ่ True Love นะคะมีความหมายถึงคำว่ารักแท้เป็นความรักที่ทุกคนนะคะปรารถนาที่จะพบเจอคนที่เป็นรักแท้ของเรานั้นนะคะสังเกตดีๆคนคนนี้จะมีความแตกต่างกับเราอย่างสิ้นเชิงนะคะจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะเป็นในเรื่องของฐานะหรือว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะคะบางคนพบเจอคนรักที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเราเยอะๆหรือว่าอาจจะน้อยกว่าเรามากๆก็ได้ Unconditional Love นะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะเป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขเป็นความรักที่คนทั้งสองคนนะคะมอบให้แก่กันเป็นความรักที่จริงใจ A Kiss to Remember นะคะคนทั้งสองคนจะมีเคมีที่ตรงกันมากๆนะคะจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างดึงดูดเข้าหากันนะคะตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็วไพ่สองถ้วยนะคะมีความหมายถึงการพบรักพบเจอเนื้อคู่ต่างฝ่ายก็ต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกันคนคนนี้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะหรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ส่วนบางคนพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์ได้ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะเดือนนี้มีโอกาสพบรักนะคะตกหลุมรักกับคนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเราเยอะๆนอกจากนั้นนะคะก็เป็นชาวต่างชาติได้ไพ่ The Empress นะคะมีความหมายถึงการพบเจอเนื้อคู่อุปถัมภ์คนคนนี้นะคะเขาจะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูทำให้ชีวิตของเรามีความสุขสบายมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องเงินเงินทองทองส่วนคุณผู้ชายนะคะก็มีโอกาสพบรักนะคะกับคนที่มีช่วงวัยที่น้อยกว่าเรามากๆนะคะนอกจากนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นรักออนไลน์ด้วยนะคะแต่สังเกตดีๆว่าเขาหรือเธอคนนี้เขาเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวนะคะเป็นคนที่บุคลิกดีแต่งตัวดีเป็นคนที่โรแมนติกพูดจาดีมากๆนะคะเป็นคนที่คิดถึงจิตใจของคนอื่นอยู่เสมอเป็นคนที่รักธรรมชาติแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้งกับใครใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ไพ่สองดาบขึ้นมาตามดวงชะตาเนี่ยหมายถึงคนทั้งสองคนอาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นทัศนคติแล้วก็ไลฟ์สไตล์หรือว่าความต้องการบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ยังแตกต่างกันอยู่เวลาอยู่ใกล้กันเนี่ยบางครั้งก็มักจะถกเถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่ตลอดเวลานะคะจะต้องอาศัยในเรื่องของเวลา ปรับจูนเข้าหากันนะคะไพ่สี่คทานะคะแล้วก็ไพ่8เหรียญเนี่ยความรักในครั้งนี้นะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความรักที่มั่นคงนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นความรักที่สมหวังได้ด้วยนะคะ Stay optimistic about your love life ขึ้นมาใครที่กล้ากลัวๆนะคะในเรื่องของความรักไม่กล้าเปิดใจนะคะเดือนนี้ลองกล้าเปิดใจนะถ้าเรากล้าเปิดใจนะคะจักรวาลก็กล้าที่จะให้โอกาสเรานะคะแม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในความรักนะคะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ